เอาอีกเอาอีกเว้าโลด
เอาอีก
เอาอีกเอาอีก <laughs> ว่าได้หาไม่เว้าดอกเดี๋ยวบอกคำหยาบเพิ่นนะบอกคำพ่อๆเอาอีกก็ได้
ฮ้อนฮ้อน
เว้าโลด
มันก็ว่าจะยัง โอ้ย โอ้ยก็หันยาวโผดดอกเว้ย
เขาบ่อยบอกคำหยาบ สนามมันฮ้อน
เอาอีก
ฉลองสอบได้ที่สอง
จะให้บุกกล้วยกินหมูกระทะกล้วยกินบ่เป็น
เพจผมมาพันสาม
พันห้า
พันหาพันหา
พันสามพันพลอย
ส่วนแม่ ไปรอลูก หิวข้าว เฮ็ดผมได้แต่ กินข้าวก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบบาทอยู่บ่
บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะ
เตี๋ยวหมูกระทะ
กระทะเตี๋ยว สตรอเบอรี่
อ่าชื่นใจ
อืมใช่เหรอใช่เหรอ แม่ว่าเห็นแม่เห็นแต่พ่อกับพ่อยกิน
เห็นอะไร เอาวางดังก็ได้ <laughs> วางดังก็ได้
เห็นแต่พ่อยกับพ่อกิน มันบ่มีหมูให้กาว อืม
จ้าจ้า
เผ็ดไหมน้ำจิ้ม
แก้ว แก้วแม่อยู่นั่น
สดร้อน
ต้องหอทำเตาอะ แล้วเตามาทำไมนะหอมคอ
แม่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 
นู่น
แม่ดูดิมันห่อนหนูเบาๆเลย สู้สู้พอมันดิ พูดไปแดก
ได้ได้ได้พูด
หอนคอ
ไม่ต้องตีนทีละเขาเนี่ย
นั่นน่ะแม่อยู่บ่ได้
แล้วเหมือนมันจะงอนงอนหรอก
ไอ้ยีด
ข้างใน
หอมมันเนี่ยหอมเนี่ย
เอาละ
หมู
กามากกันเลย
หมู
หมูเถอะ
ตับตับบ่
บอบอบอชอบกินตับ
บ่เอามันกินหมู เอากินหมูสุกอย่างเดียว
กินหมูแล้วก็เห็ด ชอบกินหมูแล้วก็เห็ด
เห็นบ่ยัง
งาน
ว่าคือมันเคยขนาดเลยพอเอานี่ออกก็เลย
มา พื้นที่มันแคบ
ยกตัวชีสักหน่อย